โอ้เย่ก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ทุกคนอยู่กับผมนะครับ PorpeangBoom นะ ซึ่งวันนี้นะครับ เราอยู่กันใน map Forsaken กันนะครับ แล้ววันนี้นะครับผมจะมาบอก trick วิธีการเล่น Chance ยังไงให้ เวล100นะครับ และก็เล่นเก่งด้วยนะแบบ เวล100ภายในแป๊บเดียวเลยนะแบบ ไม่กี่สัปดาห์เองมั้ง ก็ วันนี้จะเป็นยังไงกันนะครับ ก็ไปรับชม กันได้เลยนะครับ ไปกันเลยครับ ข้อที่1ของการเล่น Chance นะครับ1นะครับ ปั่นไฟตลอดนะครับ ปั่นจะปั่นแบบกี่เครื่องก็ได้นะครับ แล้วแต่เลยนะครับ ไม่ก็ไปยิง พวกฆาตกรให้เวลมาขึ้นอย่างนี้นะครับ ก็มันแบบเพิ่ม XP ได้นะ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีที่2กันเลยนะครับ วิธีที่2นะครับก็คือ ยิงปืนให้โดนฆาตกรทุกครั้งเมื่อเรา ยิงได้นะครับ นี่นะอย่างในคลิปเลยนะครับ นี่ส่วนถ้ายิงพลาดเหรอจะเป็นยังไงก็ เดี๋ยวเปิดคลิปไปดูเลยนะ นี่นะฮะผลของการ ยิงปืนไม่โดนนะครับเราก็จะโดนฆาตกรสวนมาอย่างนี้นะครับ และสุดท้ายก็ นั่นแหละครับคุณผู้ชม ข้อที่3นะครับ นี่นะครับอย่างที่เห็นถ้าคุณยิงปืนพลาดและฆาตกรมันไม่ได้ตามคุณนะครับ ต้องรีบเก็บ stack ให้ครบ3เหรียญเท่านั้นนะครับ เพราะว่ามันจะลดโอกาสการปืนแตกใส่หน้านะครับ แล้วก็ยิงไม่ออกนะ มันแล้วแต่ดวงคนด้วยนะ แต่ยังไงก็แนะนำให้เก็บ stack ให้ครบ3นะครับ เพื่อความปลอดภัยของทุกคนเองนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราไป วิธีต่อไปกันเลยนะครับ วิธีต่อไปนะครับ และวิธีสุดท้ายนะครับ คือ เน้นแอบ เน้น support แบบ support ได้แบบเวลาฆาตกรมันเผลอนะครับ อย่าไปแบบเสนอหน้าแล้วปุ๊บเพื่อนคาที่อยู่ตรงนั้นแล้วฆาตกรหันหลังมาพอดีนะ ซึ่งอันนั้นมันจะทำโอกาสเรา ตุยสูงเลยนะครับ ก็แนะนำให้หลบซ่อนๆนะครับ ไม่ก็ไปปั่นไฟอย่างนี้นะครับ ก็หมดไปแล้วนะครับกับ สี่ เทคนิคนะครับ เล่น Chance ยังไงให้ เก่งนะครับ ซึ่งแบบลองเอาไปใช้ก็ได้ดูนะครับเผื่อแบบใครหัดเล่น Chance ใหม่ๆแล้วพวกนี้นะครับ เพราะว่า มัน ถือว่าเล่นยากนะเพราะว่าไอ้ตัวนี้มันเล่นอยู่กับดวงนะครับ ก็ถ้าคลิปนี้มีอะไรที่แบบตกหล่นออกไปก็ผมก็ขออภัยด้วยนะครับ ก็ พอดีไม่ได้ลงคลิปนานแล้วก็ติด Forsaken เป็นส่วนใหญ่นะครับ ช่วงนี้ก็โอเคนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ใครชื่นชอบนะครับฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ จะเป็นคลิปอะไรอีกเนาะหรือไม่ก็ Forsaken อีกเลยครับ ตอนนี้ผมหนีโถส้วมตลอดกาลแล้วถึงแม้ EP ใหม่มันจะออกมาแล้วก็เถอะ โอเคนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ